ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมกระดิ่งในอดีชแนลจะมา สอนโปรแกรม Jurassic World the Game นะครับ อย่างแรกพวกเราก็ต้องโหลดแอปนี้มาก่อน แต่ผมแนะนำผมอาจจะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้นะ ผมแนะนำให้ไปหาโหลดจากคลิปคนอื่นแล้วกันนะ แต่ผมแค่จะมาสอนโปรมา อย่างแรกให้กดเข้าแอปนี้เลยครับ แอป Lucky Patcher กดเข้าไปปุ๊บ อะไร นี่กดอันนี้ไม่รู้มันเด้งมาเนาะ นี่ครับมันก็จะเด้งมาหน้าตาเอ้ยเด้งมาหน้าตาอย่างนี้แล้วครับ นี่ครับแล้วเราก็กดไปเลย Jurassic World นี่เนี่ย นี่อันนี้นะ Jurassic World the Game เนี่ยคลิกไปเลยแล้วก็กดอันที่3ที่มันคือว่าเมนูแพ็ก ชึบ นี่ก็ปุ๊บให้กด นี่มันจะ ไม่อันนี้กดไม่ไปก่อนนี่มันก็จะมีสร้างไฟล์ APK ที่ได้รับการปรับเปลี่ยน กดอันที่4นะครับ นี่คลิก แป๊บนึงขอโทษทีนะครับไม่อย่างนั้นก็มาอัดคลิปต่อเลยแล้วก็ห้ามลืมไปถ้ามีเสียงอะไรแทรกแซงเข้ามาผมขออภัยด้วยนะครับ นี่แล้วก็ให้กดอันนี้ครับสร้างแอปนี้ใหม่ คลิกไปเลย แล้วก็รอมันจะต่อไปตอนที่โหลดเสร็จเลยนะครับผมบายกัน เดี๋ยวไปดูกัน เลยแบ็คเกิลนี่ครับหลังจากที่โหลดเสร็จแล้ว ให้กดอันนี้ครับไปที่ไฟล์ห้ามกดเปิดดูห้ามกดตกลงด้วยกดไปที่ไฟล์ปึ๊บ กดคำว่าถอนการติดตั้งและติดตั้ง ปั๊ม <coughs> กดใช่นะครับ ปึ้ม แล้วก็กดตกลง ปึ้ม แล้วก็รอถอนการติดตั้งแบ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  แบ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  นี่ครับหลังแรกทำแม่งอะไรเสร็จแล้วรอปุ๊บเราก็จะเด้งมาหน้าอย่างนี้แล้วก็กดอันนี้ครับติดตั้ง แล้วก็รอเลย รอปะ สตูดิโอถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ รอ ให้มันโหลดเต็ม ถ้ามีคนจะไม่ตัด ระบบ เร็ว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 หน่อย เร็วหน่อยครับมึง นี่ครับแล้วอย่างนั้นกดเปิดได้เลยครับ แล้วผมจะกดตกลงมาแค่นี้แหละครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่ง ด้วยนะครับแค่นี้ครับบาย